กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ พบพ้อกับแม่น้องเชอคือเก่าแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันมื้อนี้เนาะ แม่น้องเชอได้ออกมาข้างนอกนำบ่าวจันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ <laughs> มีสาวตาดำออกมานำเนี่ย ยิ้มเปื่อยๆ อยู่ ดีใจบ่ ได้ออกมาข้างนอกนำพ่อดิ ว้า ทุจ้าก่อนสิบอกอีกอันนี้ ปลาน้อย พาปลาน้อยมาลอยน้ำบ่นี่ฮะ เอ้ย มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวจันเพิ่นมาหาซื้อลูกปลาเนาะ จักสิเอาไปให้ไผเด้นี่ สิเอามาให้แม่ตุ้ยปล่อยจักบ่ดินบ่ บ่ เจ้าซื้อลูกปลามาปล่อยบ่ ปาไปเลาะเบิ่งปะ พ่อเอาปลายังนะ พุ้นน่ะเพิ่นกำลังตักอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นบ่อ เป็นบ่อเลยเนาะ แต่ว่าหลายพันนะเนาะ ฮะ บ่มีบ่เด้น่ะ มันยังกระปั๊มอยู่ลุ่มพุ้น มันยังนะ
ซื้อปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ปลาไปปล่อยเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนตกฟ้าฮ้อง ซื้อปลาเมือปล่อย ปล่อยไสพ่องเชอ
คือมื้อนี้ซื้อปลาไปให้ทางอ้ายเอเอื้อยจอย
โอ้ โดย โดย
แล้วแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แล้วแล้วล่ะบ่ โดย นึกว่าซื้อมาให้แม่ตุ้ยนะ
แม่ตุ้ยยังบ่ได้มีบ่
ยังบ่มีคือกัน
ไปปล่อย
โดย
ตอนไหนนี่พี่น้อง
หนองลาวกะเต็มฝั่งอยู่ได้เพาะหนองนาแม่ตุ้ย ไปไปเบิ่งปะ เพิ่นตักปะ
แพ็คใส่ถุงอยู่
ไปสิปะ เจ้าสั่งแล้วบ่
แสนหนึ่ง
โอ้ เบิดนี่นะ เอา 1,000 บ่ มาเบิ่งเพิ่นอัดแก๊สใส่ โอ้
อันนี้ประมาณ
ปลายังเจ้าเอา
อันนี้ปลาดุกเนาะ
ปลาดุก โอ้ หลายแท้นี่
ประมาณจักโตน้องหลาย
<laughs> ว้าว อายกล้องพี่น้อง <laughs>
หลายตัวมันกล้าพออยู่บ่เบิ่งก่อน
เบิ่งเด้อ เจ้าซื้อ น้องแล้ว น้องเราทำที่แม่เชอเห็นมื้อนั้นบ่
เอาอีกถุงหนึ่งก็ได้น้องหละ อันนี้แสนหนึ่งบ่ เอาอีกถุงหนึ่ง
เนาะ เอา 1,000 ได้บ่
ปลาดุก เพราะว่าหนองตัวหนึ่งนะฮะ ปล่อยปลาดุกอย่างเดียวเนาะ
มีสองหนองบ่
แม่น เพราะว่า
โอ้ แม่เชอเห็นหนองเดียวเลยมื้อน่ะ
อันนี้ยังให้น้องเพิ่นตักปลาเข็ง หรือว่าปลาหมอเนาะ แพงพี่น้องเอ้ยตัวนี้
แพงกว่าปลาดุกบ่
ตัวละ 1,000 กีบ
โอ้
เนาะ
แสดงนะเป็นตัวนี่เนี่ยเพิ่นตักเป็นถ้วยเลยนี่ โดย เออ บัดตัวนั้นบัด
ตัวนั้น
อยากแพงกว่าบ่
มันแซ่บบ่ หรือว่า
อยากเบิ่ง เพิ่นอยากเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออ พาเพิ่นมานำมื้อนี้
โดย เพิ่นจะออกมาขี่หมากลูดแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย อยากลูดหมากลูดแต่เช้าพู้น ถือเกิบถือหยัง ดำนาก็ยังบ่ได้ลงไปนำป้าเลยมื้อนี้นะ ປ້າດຳນາໄດ້ດິນ ເມືອກ່ອນ ເຮົາຊິລົງໄປຫາປ້າເນາະດິນເນາະ.
ຫຼາຍເນາະ ປາກິດແລ່ ປາ ຂາວມັນ ປາອີ່ຫຍັງ ປາເພຍ ປາເພຍນີ້ຄືປາຫຍັງເດ້ ປາເພຍ
ໄປເບິ່ງ ປາເພຍ ແຕ່ວ່າຢ່າງອື່ນບໍ່ຄືກັນນະເນາະ.
ປາຂົມບໍ່? ຢາກເບິ່ງ.
ໃສເຫັນບໍ່ລູກ? ບໍ່ເຫັນ.
ໄປເບິດເລີຍ
ລີ້ເບິດແລ້ວ. ປາຂາວມັນ ປາກິດ ປາກົດ <laughs> ປາກິດ ປາກົດ ປາກິດໄປເລີຍ <laughs> ປາກົດ ແມ່ງຈະອ່ານປາກິດ. <laughs> ປານີ້ກຳກະຊວຍຢູ່ ປາຫຍັງໂຕນີ້? ປາກິນຫຍ້າ.
ປາຫຼາຍແທ້.
ຄຸບເມືອບັດແຍງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ່ອຍລົງໜອງເຮົາເນາະ ໄປປ່ອຍລົງໜອງເຮົາໄດ້ ອິນຢູ່ລົມເດີ. ແມ່ປຸ້ງ ພາແມ່ປຸ້ງມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ແມ່ປຸ້ງກໍຢາກອອກມາເປີດຫູເປີດຕາຄືກັນ ນາຍັງທັນໄດ້ດຳ. ປາຫຍັງໂຕນີ້ ມີຊື່ບໍ່? ປານິນ
ປານິນ.
ພີ່ນ້ອງຈັກຊິເຫັນຫຼືບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ປານິນໃຫຍ່ແນ່ປານິນ
ເນາະ ຄືຊິລອດຢູ່ຊິຕິ. ເພິ່ນເຕັ້ນອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກະໂດດສູງອີ່ຫຼີເນາະ ເຕັ້ນອອກ
ເຕັ້ນອອກ. ໂອ້ ເດັ່ງໆໆ ສຸດເນາະ.
ປາຫຍັງນະ? ປາປາກ
ປາປາກ. ອໍ ສະເພາະເພິ່ນຈັ່ງເຕັ້ນນະ ປາປາກ ປາປາກເພິ່ນມັກເຕັ້ນ.
ປາ ປາກຸ້ງ
ເອົາປາດຸກອີກຖົງໜຶ່ງ.
ຈັກຖົງ? ສາມຖົງພຸ້ນ ສາມຖົງສອງໜອງ. ໄປເບິ່ງເພິ່ນຕັກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງວິທີເພິ່ນຕັກ ອິນປະ ໂດຍ.
ຫົວກະປ້ຳຢູ່
ຫົວກະປ້ຳຢູ່ນີ້ນະ.
ປາດຸກພັນ
ແມ່ນ. ປາ ຕັກບາດໜຶ່ງເຕັມເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນປາດຸກນີ້
ໂຕນັ້ນບໍ່ແມ່ນ.
ເອົາ ລອງຂຽນເອົາປາດຸກພັນ.
ເອີ ເອົ້າ ຢ້ານບໍ່ນີ້ <laughs> ຢ້ານຜິດວະ
ຜິດບໍ່
ຜິດບໍ່? ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ ມີຕາຍນຳເນາະ ມີໂຕຕາຍນຳ.
ຖ້ວຍນ້ອຍ
ເປັນຖ້ວຍນີ້ບໍ່? ເພິ່ນຄິດຖ້ວຍເທົ່າໃດກໍສາວ?
10,000.
ເອີ
ຖ້ວຍ 10,000 ເຫ
ຖ້ວຍ 10,000. ຖ້ວຍນ້ອຍໜຶ່ງ 10,000 ພີ່ນ້ອງ ຈັກໂຕກໍເຕັມຖ້ວຍກໍແມ່ນເບິດເນາະ. ໄປ ໄດ້ສາມຖົງ ປານ້ອຍ ປານ້ອຍຢູ່ ປ່ອຍນ້ອງເຊີລົງແດ່.
ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ນີ້ຊ່ຳ
ເພື່ອຕາຍນຳ.
ได้สามถุงใหญ่พี่น้องเอ้ย ถุงเท่าไหร่ โตปลานี่จ้ะ โตปลาหมอเจ้าจ้ะ
ปลาหมอนี่ เอา 100,000
100,000 อันนั้นก็ 100,000 คือกันบ่
ถุงละแสน ถุง
300,000
300,000 เนาะ
ป๊าด ต้องสามสิเลี้ยงอันนี้พี่น้องเอ้ย
ปลากินหญ้ามีบ่น้องหล่ะ
ใช้ปลากินหญ้า เฮาเฮ็ดอยู่กินนี่นี่
ปลาในคำ
มันบ่กินกันบ่
บ่ ปลาดุกนี่สิเอาไว้หนองหนึ่งผู้เดียวเลยเนาะ
หนองเดียวเลยติ
นี่ปลาหมอ สิเอาผสมอยู่นำกันได้บ่ มันอยู่นำกันได้บ่ มัน
ปลาหมอกับปลาดุก
ปลาเข็งกับปลาดุก เอ้ย ปลาเข็งกับปลากินหญ้า
ปลากินหญ้า
ได้เนาะ
ได้
เอาปลากินหญ้าอีกก็ได้ เอา 100,000 คือกัน
สี่ถุงเลยบ่ หนองน้อยใหญ่ดีบ่ หนองที่สอง แม่งเชื่อเห็นหนองเดียวนะ มื้อนั้นน่ะ เนาะ มันสิคับกว่าหนองนี่ได้นี่ ซ้ำนี่มันซ้ำหนองแม่ตุ้ยเฮาได้นี่เนาะ เราเฮ็ดอ่าง เราเฮ็ดอ่างนี่ใหญ่กว่าจัก
ให้เป็นอ่างบ่
เอาอีก
ได้อยู่เนาะ ได้ ย่อขึ้นมาเบิ่งดู
โอ้ สบายดีเนาะ ตกแต่งตกแห้งแน่เนาะ
ถุงละแสน ถุงละ 200 บาทเนาะ ปลาดุกหลายดี
ซื้อมาให้น้องเชอเลี้ยงอันไว้หน้าแม่ตุ้ยเด้อ พอได้ปิ้ง
รุ่นแบบผ่านๆ กันเลยแหละอันนี้เนาะ
คันเฮาเลี้ยงตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วนะอีกเนาะ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวแล้วนี่ อันนี้ปลาเข็ง บ้านเฮาเอิ้นปลาเข็ง โตละพัน โตละพันก็ 100 โตพุ่นบ่ 100 โต
100 โต
เอาตื่มเพียง
แต่ฮอด ฮอด เดี๋ยวเกินบ่จัก
บ่ได้ตักเป็นโต อ๋อ อันนี้กับปลาซิว
ตัวน้อยเด้
อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นปลาหยังเนาะ
ปลาซิว
พอแล้ว บัดนี้เราลองแล้วเนาะ ไปยุ่งเบิ่งนำกันก่อนว่ามันสิรอดบ่รอด
ปล่อยลงรถผู้ลูกหลานกันมี
ดีแล้ว บ่ ให้เราสอนมุกเลย ทำมา
มุกเลย
อ่ะเนาะ โอเค
มา มา แม่ลูกมา พอใจเงิน อ่ะ โจย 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 เอ๊ะ ลงมามีก็ปลา เห็นป่ะ ปลา ปลาไง ปลาไง แต่ถุงสี่ถุง
บ่ลิน
นับอยู่ค่ะ นับอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหลายพันเลยนะ ปลาเพิ่นกันเนี่ย นี่นะ ปลาในคำ ปลาในคำ ไม่ได้ปลาในคำ
ปลาในเรื่องอันนี้
เออ อันสีทองทองมันบ่
สีทองน่ะ
ปลาในคำ ไปเฮาก็ให้น้องเพิ่นทนเพิ่นโดดแม่นบ่ เฮาหรือเฮาเอาขึ้นเอง
ให้เราคน
สอง สาม สี่ 400,000 เนาะ นี่อยู่ฮอดเบิดมื้อได้บ่ ได้เนาะ
ย่านมันนั่นเนาะ เผื่อ โอ้ย ย่านเฮา
มันบ่แดดแบบนี้ได้อยู่ดอกเนาะ
เอ้า คันเฮาสิเอากะขามาจะเอา
โดย
เจ้าเสียมาให้แม่ตุ้ยบ่ โดย ขอบใจเด้อ
เอา
แม่ตุ้ยแล้วจั่งเอาก็ได้ แม่ตุ้ย
เนาะ ย่านว่าเอาไปนี่มันตายเขาเลยพี่น้องเอ้ย ย่านว่าเอาเมือนั่นปล่อยน้องแม่ตุ้ยนะ
เผื่อค่ำเด้
อยากเบิ่งปลาเด้
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง ปลากินหญ้า ปลาเข็ง ปลาดุกสองเนาะ
อ๋อ ปลาเข็งก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาเข็ง แต่ว่าสิแพงแน่เนาะ
ปลาเข็งคือแพงเนาะ กันคิดว่าปลานี่สิถูกแน่อยู่
เออ คิดว่าเอาปลา
พวกปลาดุก
แพงกว่าปลาอันปลาดุกอีกเนาะ
แพงกว่าปลาดุก
แซ่บเด้เนาะ ไป ทอดกิน ไป เดินทางต่อ
เดินทาง เนาะ เดินทาง
โอเค
ไป ออกตัวแล้ว ไปไสเธอ ไปไส น้องเชยสิไปไสมื้อนี้ดุ บอกป้าลุงแน่ กลับคืนเลย โอ้ ฝนก็สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มืดมาอีกแล้ว บัดตกกับป้าเนาะ น้ำท่วมจนดำนาบ่ได้
ฝนดี ฝนดีปีนี้
แปดสองหุ่นนะ ความจริงมื้อวันศีลที่ผ่านมา ที่วันพระที่ผ่านมาเนาะ เป็นมื้อออกพรรษา เข้าพรรษาเนาะ แม่นบ่อิน
แม่นบ่ เข้าพรรษา
เป็นมื้อเข้าพรรษา แต่ว่า โดยเปดสองเทื่อละก็เลยเลื่อนไปอีก
ต้องอีกเดือนหน้า
เลื่อนไปอีก โดย อ๋อ แต่ความจริงนั้นถ้ามันบ่แม่นแปดสองหนน่ะก็สิเป็นมื้อออกเข้าพรรษา มื้อวันพระที่ผ่านมาน่ะเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็
คือเพิ่นว่าอีพี่น้องเนาะ โดย แปดสองหนบ่แล้งก็ท่วมเพิ่นว่า
โดย
ท่วมเนาะทางนี้
<laughs> ท่วมแล้วติ เออ เริ่มท่วมแล้ว
คนก็ดำนาม่วนขนาดพี่น้องเนาะ
ดำนาบางคนก็ยังบ่ได้กล้า
มีพี่น้องทางฝั่งไทยอยู่จังหวัดหยังก็เพิ่นทักมาเนาะ แห้งแล้งว่าซั่น ให้มาตกทางนี้เด้อว่าซั่นเนาะ ตก
ทางเพิ่นบ่ตกนะเนาะ ยังมีอยู่เนาะ
ยังมีแบบฝนบ่มีฟ้ามีฝนอยู่ โอ้ โดย
ทางเฮาน่ะถือว่าดีแล้วซะเนาะ ได้ดำนา คือว่าแหละเนาะ สมมุติว่าเบิดฝนห่านี่แหละก็สิเงียบไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิเงียบแบบดนเติบได้ มันสิได้ลงมาอีกเนาะ เผลอๆ กันแบบขาดน้ำไป โอ้ และไฮ่นาตากล้าแห้งไปแล้ว
แล้วคันเบิดนี่มันก็อยากแล้วพุ่นแหละ
เว้าบ่ได้ไดเนาะ บางคนถ่ากล้าคืออาอินนี่ กล้าหากระโปงสิ เพื่อเล่าพ่อดำมันน่ะ มันก็ไปเบิดแล้ว มันบกไปแล้ว แต่บ่ได้อีก บัดนี้หาดูดด้วยคือทึกได้บัดนี้ มีแต่ดูดน้ำหนองสาเฮาแหละ อยากไปไส อยากไปไสอะ อยากเบิ่งปลา ปลาพ่อไว้พุ่นน่ะ
อยู่นอกพุ่นลูก
ปลาอยู่นอกพุ่น พังในลิ้นสิไปไสมื้อนี้ ฮะ เพิ่นสิไปนำอาอินนะ ไปไปไป ฮึบ
มันก็เตะท้องแล้วซะเด้อ
เออ ไปนั่งท้องอาอินนะลูกเด้อ น้องคอหักเด้ นั่งท้องอาอินฮะ คอทบอยู่ ทางดังสิเตรียมไปดำนาเลยพี่น้อง <laughs> ใส่กุ๊บเลย บ่ สิไปดำนาบ่ฮะ เมือส่งลินไปดำนานำป้าซะไป <laughs> ป้าลาวอันลกกล้าไว้อยู่พี่น้อง น้ำท่วมภูน้องอยู่เนาะ กล้าลาวไหลไปเบิดแล้วจัก บ่แม่นน้ำไหลอันกล้าป้าไปเบิดแล้วจักเชยบ่ ไปโทรถามลาว
มากบ่
โอ้ นี่ ตาดำเห็นน่ะ
ไปดำนาบ่ลิน
ไปดำนาบ่ดูนะ
ลินสิไปดำ
โอ้ย ลินไปดำนา มาซื้อลูกปลาไปปล่อยให้ลุงเอบ่ <laughs> สิไปดำนานำลาวเลยบ่ ลาวมีนาเฮ็ดอยู่บ่
บ่ ลาวบ่มีนาเฮ็ด
นึกว่าลาวได้เฮ็ดนา ช่วงสิเปื้อนเนาะ ทางเข้าบ้านลาวบัดนี้เนาะ
เปื้อนคักเนาะ
เพราะว่ามื้อแม่ซื้อไปนั่น ฝนบ่ได้แฮงขนาดนี้ก็ยังว่าเปื้อน
มื้อนี้อันไปย่านรถคาพี่น้อง ก็เลยเอาคนไปซุกหลายแน่ ไปผู้เดียวย่านยู้บ่ได้เนาะ
นั่นแหละ คันพาแม่น้องเชอออกมานั่นต้องมีแนวนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปใช่
คันบ่มีแนวให้ซ่อยเด้อ คือสิบ่พาออกมานะ
แม่
โย้ย แม่หยัง แม่หยัง
แม่หยังลูก
แม่หยัง
คิด
เว้าอยู่ คิดก่อน แม่จัน เมื่อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่น
ได้พ่อ
ไล่พ่อลืมแม่ ได้แม่ลืมพ่อ
แม่หยัง
แม่เอามาเห็นนั่งกับ
แม่รัก
ใช้นั่ง
เจือมา มา มา
รถแล่นอยู่นะ
อึ๊บ นั่งลง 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 เออ พ่อหยัง พ่อหยัง แม่หยังบัดนี้ แม่รัดลินเอ้ย ลูกหยัง ลูดหา ลูกอยู่มาขี่หมากลูดบ่มื้อนี้นะ จักไอ้แท้หมากลูดนะ เห็นหมากลูดก็ลูดลูดลูด ขี่มาสไลเดอร์บ่ พาอินมาขี่สไลเดอร์บ่ พอดีลูกเราออก เห็นว่าแล้ว จื้อแท้เลย เอาเปิดกระจกเสียงดัง ไปลาป้าลุงปะ ลาป้าลุงปะ ลาป้าลุงเนี่ย ไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนลุงเอบ่ ไปเฮือนลุงเอบ่มื้อนี้
แม่
บ่ปะ อยากกินจ่อบ่ อยากกินจ่อบ่ บ่ <laughs> ท่านได้กินบ่เช้านี่นะ คือว่ากินกับไข่แล้วแม่ขั่วไข่ให้ ไปลาป้าลุงเลยลูก ทูจ้าป้าลุงเนี่ย ทูจ้าเนี่ย จะได้พ่อพาเมือส่งนะ บ่ได้ออกมาขี่หมากลูดเด้ เอ้ย ย่านบ่ได้ขี่ลูดเลยพี่น้องเอ้ย ต้องขู่ก่อน ต้องขู่เพิ่นก่อน โดยสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ย แม่เชื่อก็ขอตัวลาแล้วเนาะ ไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนอ้ายเอ แล้วก็เอื้อยจอยเพิ่นเนาะ โดย ทางคลิปพ่อน้องเชอเพิ่นได้อัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยตาดำได้ออกมานำพ่อเบิดมื้อเลยมื้อนี้แม่นบ่พ่อ หรือว่าสิเข้าไปส่งบ่
มื้อเท่าค่ำ
เบิดมื้อเท่าค่ำเลย เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว <laughs> บ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อ
เอา
พ่อเติมน้ำมัน ใส่น้ำมันบ่ได้พี่น้องเอ้ย โดย เติมใส่สับอันนี้
เติมใส่สับ
น้ำมันเบิดบ่
ข่อยแน่ซั่น
เอ้า มันใส่แล้วปิดอีก <laughs> เรามีน้ำมันให้ติ ไปลาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี
ไปหาเติมน้ำมัน
เนาะ
สบายดี สบายดีพี่น้อง จ้า โอ้ย ช่างดี ทันเล่นเลยน้องเชอนะ